DeckProfile FRIEREN เป็นยังไง ไปดู เริ่มที่แรกๆนะผมใส่ฮิเมล ฮิเมล ฮิเมล and ฟรีเลนแล้วก็ฟรีเลนก็เกรดสามนะครับผม Persona Ride สามใบ แค่นี้แหละแล้วที่เกรดสองครับผมเป็นเทสฟอร์สองใบเทสฟอร์อาร์ฟรีเลนด้วยนะ เพราะว่า search ได้ติดโซโซโนฟรีเลน แล้วก็กระตากสี่ใบ นักละนักฆ่ามังกร แล้วก็เฟรุนสามใบ แล้วก็ทวินแคสหนึ่งใบ ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งนะครับผม เกรดหนึ่งก็เป็นฟรีเลน ตัวที่แปลสามใบ
ไปคอบาเรียได้นะ
เออ แล้วก็ ชื่อเฮียอะไรวะ ไอเซน
ทราย ทรายไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ้เซนคนละตัว
อ๋อทรายสามใบ หน้าคล้ายๆกันสามใบนะครับผม แล้วก็
ตัวกระป้อยเดียวกันนะไอ้เหี้ยไอ้เซน
พี จี พี จี สามใบ แล้วก็ กระจกใบหนึ่งนะอ๋อมาดูที่เกรดศูนย์เกรดศูนย์จะมีฮิวฮิวอะไรกันฮิวอะไรกันแล้วก็ฮิวธรรมดาสามใบ โอเวอร์แดง แล้วก็ front สามใบ คีแปด เทคสี่ธรรมดาสี่ต้องแบงดีมด้วย เดี๋ยวได้ไม่ออก ต่อมาเป็นออเดอร์นะผม เป็นเซตออเดอร์โทเค็นตอนจะได้ตอน ride เป็นฮิเมลเกรดสองหรือเปล่าเออเกรดหนึ่งได้ได้เกรดหนึ่งนะผม
เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งได้แต่เกรดหนึ่งนะ
แต่ต้อง ride ทับฮิเมลนะฮิเมลต้อง ride ทับฮิเมลถึงได้เซตโทเค็นออเดอร์ เทคไปหาเอาเอง แล้วก็จูดาจิมสามใบครับผม แล้วก็
เฮ้ยทำน้ำแข็ง
เวทมนต์ทำน้ำแข็งหนึ่งใบ เวทมนต์สร้างสวนดอกไม้หนึ่งใบ
ขัดสนิม
เวทที่อะไรเนี่ย ขับสนิมหนึ่งใบ แล้วก็เสกหิน หนึ่งใบ เวทมนต์ทำให้ลอยหนึ่งใบ แล้วก็ เวทที่อะไรเนี่ย
หาของ
เวทหาของหนึ่งใบ แล้วก็เวท เปลี่ยนองุ่นให้เป็นรสเปรี้ยวหนึ่งใบ แล้วก็ สักอย่างหนึ่งหนึ่งใบ ตามนี้ แล้วก็โทเค็นห้าใบ เผื่อได้เสกไปจบ